สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
รีดเลือดกับปู เพื่อไทยฟาดรัฐบาลจ่อเก็บค่าใช้น้ำทำนา โวย ชาวนาจะตายกันอยู่แล้ว สส.เพื่อไทยจวกรัฐสอดไส้กระทรวง เตรียมเก็บค่าใช้น้ำทำนา โวย ชาวนาจะตายกันหมดอยู่แล้ว รัฐเอาแต่ซ้ำเติมทำร้ายประชาชน จี้ยกเลิกก่อนที่จะตายกันหมดนายวันนิวัติสมบูรณ์ สส.ขอนแก่น พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รับฟังความคิดเห็น เพื่อนำไปศึกษาปรับปรุงพรบการชลประทานหลวง พุทธศักราช 2484 ว่า เมื่อเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วพบว่ามีการสอดไส้กฎกระทรวงเพื่อเรียกเก็บค่าน้ำชลประทานจากผู้ใช้น้ำจากทางน้ำชลประทานทั้งที่อยู่ในและนอกเขตชลประทานได้แก่ 1. เก็บค่าใช้น้ำชลประทานหากทำนามากกว่า 30% ของพื้นที่จ่ายไร่ละ 25 บาทต่อปีถ้าทำนาในพื้นที่น้อยกว่านั้นเก็บลูกบาศก์เมตรละ 5 บาท 2. เก็บค่าบำรุงชลประทานกับผู้ใช้เรือแพและยานพาหนะอื่นเช่นถ้าเป็นเรือเก็บครั้งละ 7 บาทต่อความยาวเรือ 1 เมตรของเรือนายวันนิวัติกล่าวว่าการที่กรมชลประทานต้องการเก็บค่าทำนาจากชาวนาโดยอ้างว่าเพื่อนำเงินเข้ากองทุนหมุนเวียนการเพื่อชลประทานไปเป็นค่าใช้จ่ายในการกักเก็บรักษาควบคุมส่งระบายหรือแบ่งน้ำเพื่อเกษตรกรรมที่จริงแล้วหน้าที่ดังกล่าวเป็นขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงชลประทานพื้นที่ของกรมชลประทานซึ่งมีงบประมาณประจำอยู่แล้วไม่หนำซ้ำในปีงบประมาณ 2565 กรมชลประทานยังเป็นกรมที่ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นอยู่กรมเดียวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ที่ 77,143,430,000 บาทเพิ่มขึ้น 3,036,450,000 บาทหรือเพิ่มขึ้น 4.1% ในขณะที่กรมอื่นถูกตัดงบจึงไม่เข้าใจว่าเหตุใดจะต้องมีการออกกฎกระทรวงเพื่อเก็บค่าใช้น้ำในการทำนากับเกษตรกรเหมือนรีดเลือดกับปูทั้งที่กองทุนหมุนเวียนการเพื่อชลประทานก็มีรายได้จากแหล่งอื่นเช่นการจำหน่ายน้ำให้กับธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมหรือกิจการประปาอยู่แล้วจึงอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยกเลิกแนวคิดดังกล่าวแล้วเร่งรัดจัดสรรแหล่งน้ำในการทำเกษตรกรรมให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกข้าวและพืชไร่อื่นๆซึ่งเป็นปัญหาหลักของเกษตรกรในตอนนี้ การที่บอกว่าภาคเกษตรกรรมเป็นผู้ใช้น้ำรายใหญ่ที่สุด โดยไม่ดูบริบทของการใช้และผลลัพธ์ว่าเกษตรกรใช้น้ำเพื่อผลิตอาหารให้คนไทยมีกิน มีอาชีพเลี้ยงครอบครัว ผู้ประกอบการได้วัตถุดิบสำหรับการขายการส่งออก ทั้งหมดล้วนมีสารตั้งต้นจากเกษตรกร ซึ่งถือเป็นอาชีพต้นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนทั้งประเทศ การเก็บค่าน้ำที่ได้จากธรรมชาติกับเกษตรกรโหดร้ายเกินไป เกษตรกรที่กำลังร่อแร่อยู่แล้วได้ตายกันหมดแน่ๆ นายวันนิวัฒน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ